สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูอ้อคนนี้คนเดิมอีกแล้วนะคะ คุณครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับสาม ค่ะ นักเรียนคะนี่เป็นคลิปแรกนะคะของภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือคลิปที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ก็จะตรงกับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ปิดเทอมไปไม่กี่วันเองใช่ไหมคะ นักเรียนคะ ในภาคเรียนที่สองเรายังคงเรียนออนไลน์กันอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่าขณะนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังไม่ลดลงเลยลูก ยังเป็นอันตรายต่อเรานะคะ ทางโรงเรียนก็เลยให้ เอ่อ นักเรียนเนี่ยเรียนออนไลน์ไปก่อน เดี๋ยวเราจะดูสถานการณ์กันต่อไปนะคะ ว่าเมื่อสิ้นเดือนพฤศจิกายนแล้วเนี่ยนะคะ เอ่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะดีขึ้นหรือเปล่า หากดีขึ้นเราคงได้พบกันนะคะ นักเรียน นักเรียนคงคิดถึงโรงเรียน และคิดถึงคุณครูใช่ไหม คุณครูก็คิดถึงนักเรียนค่ะ ขัดใจค่ะนักเรียน ถ้าไม่ได้สอนตัวต่อตัวบางที นักเรียนก็จะไม่รู้เรื่อง เรียนกับคลิปวิดีโอ คุณครูไม่ได้คาดหวังว่าจะให้หนูรู้เรื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทางที่ดีก็อยากให้นักเรียนได้ศึกษาบ้างนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ครูอ้อจะให้นักเรียนเนี่ยเรียนกันในบทที่เก้า ซึ่งเป็นบทแรกของภาคเรียนที่สองนะคะ นักเรียนนำหนังสือภาษาพาทีมาหรือยังคะ เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ในบทที่เก้าเนี่ยชื่อเรื่องว่าคิดไปรู้ไป นักเรียนอยากรู้หรือยังคะว่าบทที่เก้าเราจะเรียนกันเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะ บทที่เก้า คิดไปรู้ไป นักเรียนจะได้เรียนในเรื่องของคำใหม่ในบทเรียน หรือการอ่านเพิ่มเติมความหมายนั่นเองนะคะ ได้เรียนในเรื่องของเนื้อเรื่องของคิดไปรู้ไปค่ะ และการอ่านเสริมชื่อเรื่องว่าพาราลิมปิกเกมนะคะ นอกจากนี้ในบทที่เก้ายังมีหลักภาษาที่เรียนจะต้องเรียนนั่นก็คือในเรื่องของคำที่มีเครื่องหมายทันตคาตค่ะนักเรียน ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในเรื่องของคำใหม่ในบทเรียนหรือการอ่านเพิ่มเติมความหมายค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือภาษาพาทีหน้าหนึ่งร้อยสิบแปดและหนึ่งร้อยสิบเก้านะคะ เปิดหรือยังคะ เปิดแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านกันก่อน เพราะทุกครั้งที่ครูอ้อสอนเกี่ยวกับคำใหม่ในบทเรียน ครูอ้อจะให้นักเรียนเนี่ยอ่านตามครูอ้อก่อนใช่ไหมคะ อ่านก่อนหนึ่งรอบ แล้วค่อยมาเรียนรู้ความหมายของคำเหล่านั้นกันใช่ไหมคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ คริสต์ศักราช อ่านว่า คริสต์ศักราช คอมพิวเตอร์ อ่านว่า คอมพิวเตอร์ นักเรียนสังเกตคำว่าคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งคำคำนี้จะไม่มีรูปวรรณยุกต์เลย แต่เวลาอ่านเราจะอ่านออกเสียงวรรณยุกต์ด้วยนะคะ เพราะอะไร เพราะเวลาที่เราเขียนไม่มีรูปวรรณยุกต์นั้น เราจะเขียนทับศัพท์ภาษาอังกฤษเลยลูก ซึ่งภาษาอังกฤษนี้เขาจะไม่ใช้วรรณยุกต์กันนะคะ แต่เวลาอ่านเนี่ยเขาก็จะใช้เสียงวรรณยุกต์นะคะ เราก็เลยเขียนคำอ่านที่ต้องมีเสียงวรรณยุกต์ไปด้วยนะคะ
คีย์ข้อมูล อ่านว่า คีย์ข้อมูล เซฟข้อมูล อ่านว่า เซฟข้อมูล คำที่ห้าค่ะ ทาวน์เฮาส์ อ่านว่า ทาวน์เฮาส์ พริ้นท์ อ่านว่า พริ้นท์ เว็บไซต์ อ่านว่า เว็บไซต์ สลัด อ่านว่า สลัด ออทิสติก อ่านว่า ออทิสติก คำที่สิบนะคะ อินเทอร์เน็ต อ่านว่า อินเทอร์เน็ต อีเมล อ่านว่า อีเมล และคำสุดท้ายค่ะ คำว่า handy drive อ่านว่า handy drive ตอนนี้เราอ่านครบแล้วนะคะ สิบสอง คำ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ความหมายของคำกันค่ะ คำที่หนึ่ง คำว่า คริสต์ศักราช อ่านว่า คริสต์ศักราช คริสต์ศักราชนะคะ ก็จะหมายถึง ปีนับตั้งแต่วันสมภพของพระเยซู วันสมภพก็คือวันเกิดพระเยซูนั่นเองค่ะ ภายหลังพุทธศักราช ห้าร้อยสี่สิบสาม ปี พุทธศักราชลบด้วย ห้าร้อยสี่สิบสาม ก็จะเท่ากับคริสต์ศักราชนะคะ คำที่สอง คอมพิวเตอร์ อ่านว่า คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ก็จะหมายถึงเครื่องอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติ ทำหน้าที่เสมือนสมองกล คอมพิวเตอร์มีชื่อไทยนะคะนักเรียน ชื่อไทยว่าสมองกลนั่นเองค่ะ คำที่สามคำว่า คีย์ข้อมูล อ่านว่า คีย์ข้อมูล คีย์ข้อมูลก็คือการใส่ข้อมูลเข้าไปค่ะ พิมพ์เข้าไปนะคะ หรือกดเข้าไปนะคะ ใส่ข้อมูลค่ะ คำที่สี่คำว่า เซฟข้อมูล อ่านว่า เซฟข้อมูล เซฟข้อมูลก็จะหมายถึงเก็บข้อมูลไว้ในหน่วยความจำของเครื่อง หรือไว้ในแผ่นข้อมูล หรืออุปกรณ์เก็บข้อมูลค่ะ คำที่ห้าคำว่า ทาวน์เฮาส์ อ่านว่า ทาวน์เฮาส์ ทาวน์เฮาส์นะคะ ก็จะหมายถึง บ้าน ตึกแถวที่ใช้กำแพงร่วมกัน อย่างเช่น หมู่บ้าน ต่างๆนะคะนักเรียน ซึ่งจะมีรูปแบบการสร้างบ้านแบบตึกแถวค่ะ ต่อไปคำที่หกคำว่า print อ่านว่า print print ก็จะหมายถึงการพิมพ์ออกมาจากเครื่อง print เคยเห็นใช่ไหมคะ คำที่เจ็ดคำว่า เว็บไซต์ อ่านว่า เว็บไซต์ เว็บไซต์ก็จะหมายถึงที่อยู่ของเว็บคอมพิวเตอร์ เช่น เว็บไซต์ Google อย่างนี้ค่ะ ต่อไปคำที่แปดค่ะนักเรียน คำว่า สลัด อ่านว่า สลัด สลัดก็จะหมายถึงชื่อยำชนิดหนึ่ง ตามแบบตะวันตก ประกอบด้วยผักสดหลายชนิด และน้ำปรุงรสค่ะ คำที่เก้าคำว่า ออทิสติก อ่านว่า ออทิสติก ออทิสติก ก็จะหมายถึงบุคคลที่มีความผิดปกติทางการพัฒนา ด้านสังคม การสื่อ การสื่อความหมาย และจินตนาการค่ะนักเรียน คำที่สิบ คำว่า อินเทอร์เน็ต อ่านว่า อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต หมายถึง เครือข่ายคอมพิวเตอร์ นานาชาติ ที่ช่วยในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ คำที่สิบเอ็ด คำว่า อีเมล อ่านว่า อีเมล อีเมล ก็จะหมายถึง ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ หรือการส่งและรับจดหมาย หรือข้อความผ่านทางคอมพิวเตอร์ค่ะ คำสุดท้ายค่ะนักเรียน คำว่า handy drive อ่านว่า handy drive handy drive นะคะ ก็จะหมายถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดพกพา ใช้บันทึกข้อมูลได้มาก สามารถแก้ไขข้อมูลได้ บางก็เรียก แฟลชไดรฟ์ หรือทัมไดรฟ์ค่ะ ต่อไปเราจะมาอ่านประโยคกันนะคะ ฉันเรียนการใช้คอมพิวเตอร์ที่โรงเรียน จำได้ไหมคะ ครูได้บอกแล้วว่าคอมพิวเตอร์ คืออะไร ก็คือเครื่องอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติที่ทำหน้าที่เหมือนสมองกล ชื่อไทยของคอมพิวเตอร์ก็ชื่อว่าสมองกลนั่นเอง ประโยคต่อไปค่ะ บ้านของป้าเป็นทาวน์เฮาส์อยู่ใกล้ตลาด ทาวน์เฮาส์ก็คือรูปแบบบ้านที่เป็นตึกแถวใช้กำแพงร่วมกันค่ะ อาชอบกินสลัดผักสดที่ร้านอาหารใกล้บ้าน สลัดก็คือยำชนิดหนึ่งตามแบบตะวันตกใช่ไหมคะ ประกอบด้วยผักสดหลายชนิดและมีน้ำปรุงรสนั่นเองค่ะ ลูกชายของเพื่อนแม่เป็นออทิสติก ใช้คอมพิวเตอร์ได้ดี ออทิสติก ก็คือความผิดปกติทางการพัฒนาด้านสังคม การสื่อความหมายและจินตนาการ ประโยคสุดท้ายค่ะนักเรียน การแข่งขันกีฬาคนพิการมีขึ้นครั้งแรกเมื่อคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ คริสต์ศักราชเกิดขึ้นเมื่อวันที่พระเยซูเกิดใช่ไหมคะ ซึ่งหากเราจะรู้ว่าปีนี้เป็นปีคริสต์ศักราชอะไร เราก็เอาพุทธศักราช ห้าร้อยสี่สิบสาม เอาพุทธ เอาพุทธศักราชปัจจุบันมาลบด้วย ห้าร้อยสี่สิบสาม ก็จะได้เป็นคริสต์ศักราชของปีนี้ค่ะ จบไปแล้วนะคะนักเรียนกับในเรื่องของคำใหม่ในบทเรียน อีกทั้งได้เรียนรู้ความหมายของคำ นั่นก็คือการอ่านเพิ่มเติมความหมายของบทที่เก้า คิดไปรู้ไป ครูคิดว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้เพิ่มเติมจากสิ่งที่เคยเรียนรู้มาก่อน เพราะว่าวันนี้ได้ฟังคำอธิบายแล้วด้วย และก็ได้เรียนรู้ในการยกตัวอย่างประโยคด้วย สุดท้ายค่ะนักเรียน ครูอยากให้นักเรียนไปจดบันทึกลงในสมุดนะคะ แล้วอย่าลืมเว้นไว้หนึ่งหน้าเขียนว่าภาคเรียนที่สอง จดบันทึกคำใหม่ในบทเรียนบทที่เก้า คิดไปรู้ไป สิบสอง คำ ลงในสมุดแค่นั้นเองค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย